มีลูกค้าถามมาว่าของเราแพง เราก็ไม่ได้บอกนะว่าของเรามันถูก แต่ว่าให้เพื่อนๆพิจารณาดูว่าไม่ได้แพงที่สุด ไม่ได้ถูกที่สุด แต่ของเราเนี่ยก็คือมีคุณภาพนะ รับประกัน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แล้วก็มีมอกทุกใบ ส่วนสินค้าเนี่ยผลิตสดใหม่ก็คือไม่ได้ค้างสต็อกไม่ใช่มือสองด้วยทุกคน เนี่ยดูดิ สินค้าคุณภาพนะ ยังไงลูกค้าก็ลองดูแล้วกันในตะกร้านะ มันจะมีรายละเอียดสินค้าครบเลย มีขนาดมีสีมีอะไร ก็กดสั่งได้ข้างล่าง แล้วก็ของเราเนี่ยสต็อกในไทยนะ สต็อกเอง สินค้าพร้อมส่งสต็อกแน่นนะ ไม่ได้แบบว่า <laughs> แล้วก็ของเราเนี่ยจะส่งทุกวันนะ มีบริการเก็บปลายทาง รับประกันสินค้าด้วยนะทุกคน ถ้าเผื่อเพื่อนๆเนี่ยสินค้าเสียหายหรือใช้งานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ทักแชทมาคุยกับแอดมินก่อนได้ แต่ว่าเท่าเท่าที่ขายมาเนี่ยประมาณเป็นพันเป็นหมื่นใบนะ แม้แต่เจ้าเดียว เจ้าเดียวที่ขอเคลมก็คือไม่มีนะ ส่วนใหญ่มีแต่ปลายทางแล้วลูกค้าไม่รับของนะทุกคน จะเดินทำไม จะเดินทำไมก่อน เขาบอกว่าให้เดิน พิกัด ด้านล่าง